ถ้ามาโรงเรียนแล้วเหรอเอาไป ถึงแล้ว ห้องนี้ตรงไหนกัน ไปตรงไหน เอามิชลินยังกันนะตอนมิชลินกี่คนเนาะ อ่าก็เก่งจังเลย เก็บตรงไหนคะ ไอ้ยะ ไปเด้อไปเด้อไปเด้อโอ้เก่งจัง
เซยูเซยูเซยูยัง เซยูยัง
ดีมาหรือยัง ตามคุณครูก่อนอันนี้ก่อนเลย
จะล้ำก่อนจะล้ำ
เอาก็เอาไอติม
มีนด้วย
อืมเอาไอติมนู่นกับน้
ไป ระเบียงเพียบ
ไปร้านโรงเรียนแล้วว่าจุง
ได้
ำบ๊ายบาย
ไม่มีมือบายบายให้โอ้ลงโซเชียลมาไหมปิดหน้าไป พอแล้ว
วันนี้ทำอะไรครับคุณครู
อ่าวันนี้มีขนมว่างนะคะให้เด็กค่ะ
หัวเจ้าเลยนะกินไอติมมัน ที่หลังกินข้าวก่อนกินข้าวหรือยัง
กินข้าวแล้ว
ข้าวแล้ว ไปไว้ กระเป๋าไว้ไหน
ทำไมไหนวะ
เอามาฝากก่อนเดี๋ยวกระเป๋า
กระเป๋าไว้ตรงไหนครับ โอ้เก่งอย่างเลย ตรงไหนคะ
เพื่อนเขาร้องเวลานอนนะคะแต่พอเวลานอนนี่จะดีจะหัวเราะทุกวัน
ไอ้กลางนุ่งเก็บเอานี่ดึกก่อนเอาไป ไหนตรงไหนคะโอ้เก่งยัง เอาไป ครูถ่ายรูปยังถ่ายรูปยังอ่ะ ไม่ดูเด็กต้องไอ้ตัวหนึ่งนิ้วอ่ะ
ถ่ายไปให้แล้วนะคะ
โอเค ได้ได้ไปทำมา
นี่หมอนัด
กี่กี่นิ้วกี่นิ้วอ่ะ
นิ้วหนึ่ง
โอเค
เลือกเอาเองอะไรนะก็เริ่มเก็บกันหรือยัง
นี่มาเลย เออ